ห้าร้อยหมดมีสี่สิบบาท
โอ้ยไอ้ก็
ก็หาหก
กินข้าวด้วยกันนะคร
ตังค์ได้มั้ยั
บ
ผมบอกว่ากดตังค์มาให้
นี่ครับ
ก๋วยเตี๋ยววันนี้เอา
ผมนำครับ
วันนี้เมนูอะไรครับ
เกาเหลา
คือบลวกเส้นใช่ไหมถ้าลวกเส้นมาม่าใส่นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวเลยด้วยนะ
อืม
อืมช่วงไว้ถุงแล้ว
<laughs>
ได้สุดจริง
อันนี้เขาเอิ้นอีหยังนี่
นะ
ฮะ
ได้สุดจริง
บอบ่ได้สดดอก
เดี๋ยว
มันเส้นนี่แหละ
นี่กันไปแล้ว
อันนี้
มามานะ
เกาเหลาครับ เกาเหลา เกาเหลาไก่
อ๋อที่เกาเหลาแต่ว่าตักผัดกะเพรา
ขนาดเกาเหลาไม่เกาเหลาไก่อยู่เนาะโอ้หามเงี้ย
เออ เจ๊พอเป็นพิธีทำเนี่ย
แล้วก็ผัดกะเพรา
แล้วกินคือกันเอาไว้ที่หลังมัน
ผัดกะเพราครับ ผัดกะเพราหมูมาเนี่ยนี่นี่นี่
เอ็มเรียนไหมเอ็มเรียน
แซ่บแซ่บ
ผัดเพลา
อืม
อย่ามาทางนี้มาทางนี้
ของไผ่นี่
ง่ายละ
อย่ามาเปียง
มามา
เอาไปแล้ว
นี่เห็นปะ กินอาหารบ่ครบหาหมู่นี่
มามา
หาหมูใส่มันมีซีหมูให้ไหนอ่ะ
อืมสี่หมู่สองจาน
พูดเลยเนี่ย
สี่หมูสองจาน
อืม
อืม เออ
มามา
เอิ้นผู้ใดมากินน้ำอีกเหรอฮะมันจะครบหาหมู
บอกว่าหามูเลย
เอา
นี่ไงหมูอับเดี๋ยว
เออ
มาเดี๋ยวครับจะครบห้าหมู
มันจะพอเหรอมาตาก็อีกกัน
โอ้โหตูดไก่บ้างมึง ตูดครับตูด
ตูดเป็นตูดเลย
ตูดเป็นตูด กินข้าวด้วยกันนะครับ
วันนี้เราจะมากินเชื่อมลูกชิ้นกัน
ตูดเป็นตูดไข่เป็นไข่ครับ ไข่ต้ม
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมครับ
ยังไงเข้าอะไรเปียกยังไง
ลืมเซลฟี่กับสาวนั้นเลยว่ะ
ควร
เงิน
สาวมาขอใครอยู่มั้งเนี่ย
มาเลย
อืม
จะล้ำ
กินข้าวด้วยกันนะครับ
บอกสาวได้บุญมาจากภูเก็ตเบรก
ใจบุญ
ผัดกะเพราหมูกับ
แล้ว ยังมาลืมทายยังมาผู้บอกงามเลยสันคุณบานั่งแบบพี่
เกาเหลา
นี่เหรอที่ไหน
ที่ป่าข้าง
ผมตีดากไว้กับรถมึง
เบรกแล้วรอจวด แม่แม่ขอถ่ายรูปกันนะ
บันไดแท้ย่างอยู่ไกลผมกับพี่พุทธ ยันก็เป็นจุ่มเลย
บ่กล้าเข้าใกล้เหรอ
ผมยิ้มนั่นเดียว
เห็นผู้สาวก็บ่กล้าเข้าใกล้มั้ยยันคอมเมนต์
เฮ้ยเขาจะมาขอถ่ายรูปเนาะมาติขอเซลฟี่อยู่มันหนึ่งอยู่ในขับ ไอการทำงานกับเลยประกาศ ได้ยืนนิ่งๆก็ลือเป็นขอไทยน้ำว้าเลย
อื ม
อยู่นิ่งๆเนี่ยขาบนนิ่งเนี่ย
อืม
มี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 อย่างเดียวเลยมันว่าจะโอบมันกับว่าคือมัน
เด้งเด้งเด้ง
อื
ขับรถนะ
มมีการชี้โอความ
อีหมดแล้วมึงได้เห็นหนูกูวันนี่หุ่มได้ยัง
อืม
ใส่สุดขาวๆอ่ะนะ
แม่
แม่งเอ้ยดากเป็นดากน้ำเป็นน้ำวะ
สามสาวผมเนาะ
ถ้าเอาเป็นเมียกูเอา แต่บ่มีเมียเนี่ยบ่มีเมียเนี่ย
โอ้ยเอียงของบ้านเนี่ย
เอา
น้อยๆอยู่
ใจ
จอดจอดจอดมาซั่นน่ะ
ผู้ใดใส่ชีรถได้นะมา ฮะ
ฮะ
ผู้ใดขี่รถมิวเซเว่นมาแต่เมื่อนั้น
ไม่เท่า
เออบ่มีเมียมีแต่เมียเฒ่าเหรอ
น้องอยากได้ยังบอกพี่เลยพี่ก็ไปซื้อไปตลาดกับสิไปย่ำแรงว่า
เออ เออ เอ อ
ว้าแน่นอนเลย
บ่มีเมียมีแต่เมียเฒ่า
อืม จริงๆนะครับคนแก่เลยครับ
เงินบ่
ว่าคนแก่ กับคนหนุ่ม
กินข้าวด้วยกันครับ
นั่นกินอาหารครบห้าหมู่เลย
นั่นอ่านกูห้าหมูเลย
ครบห้าหมูแล้วครับบัดนี้
กินอาหารครบห้าหมู่
ห้าหมูกับสองจา โอ้ตั้งจานซองแล้ว
อุ้ย
ป้าเนี่ย
ยังว่าหมูออกห้าสิบบาทกินร้อยนึงเลยครับ
โอ้น่าเกลียดแท้เหรอ บอกห้าสิบบาทกินร้อยหนึ่งซะหน่อย
หมู ปิดใช่ปะ ไม่ปิดน้ำก้นเนอะ
บักพริกแห้งแล้วตำใจมันเลย
บ่เราบอกพริกยัดใส่บักทั่วผม ย่านอยู่เนี่ย
ก็จะหนีอยู่ข้างเห็ดอยู่
ก็ยังแตงงัดใส่นี่บ่
ย่างผัดผักบุ้งเนี่ย
อ่า
เอ้ยเอาพริกยัดใส่ผักบุ้งนะ
ไม่เห็นจังสีจัง
ตอนไหนก็ตอนนั้นแหละหูหูเย็นเลย
อย่างงูอ่ะ
เออ ไอ้คนอันผักดิ
ที่เขาแกงปลาลูกคอกนี่เห็นปะเอาเอาผักบุ้งใส่แล้วต้มน้ำเดือดเอาปลาลูกคอกลงแล้วมันที่แลนเข้าไอ้น้ำใบผักบุ้งอะนะ
เออ
ยันเข้าไปอยู่ในหูใบผักบุ้ง
มันต้องผักบุ้งไงมันเนี่ย
อืม
อะไรห่วงห่วง
ไม่
เอาบุ้งแกงเทโพ เอาบุ้งกิน
ปลาจิว ลูกลูกไอ้
อืมคือเหรอ
ลูกคอกเหรอ
ร้อน ร้อน
อืม
ลูกคอกปลาจ้อนเลย
อ๋อ
ลูกฮวก เฮ้ยไม่ใช่ลูกอ๊อด
นี่เสียงกบของเอาไป
ประมาณเท่านั้น
ข้างหลัง
ปลาจิว
กบให้แมว
กบกบ
ปลาร้าได้มาบ่พี่
โอ้ยเรื่องแบบตังหมด
อืม โอ้น่าสงสารเนาะ
เสียบเลยเนาะ
เจ็บมึงว่า
มาเลือกกินข้าวน้ำกันตำหมักตำหมักต้อง
ย่องบ่ได้เนี่ย เดี๋ยวเราเฮ็ดอีกจากกันเนี่ย
กันควันจา ตำหมักต้อง หมักต้องหรือว่าหมักกระท่อน
เดี๋ยวเราเฮ็ดอีกกระดาษมัน
กินข้าวแป๊บนึงนะครับไม่มีเวลาอ่านคอมเมนต์นะ
โอ้ ยัง ที่บ้านก็เลย มองอยู่ผู้เดียวเป็นเลย
ว่าสันว่า
ว่าจังไหนพ่อบอกไพ่
ขึ้นกูบันเดียวเดียว
เจ้าเคยกินหมูทอดไส้ไส้บูดูอะ หมูทอดไส้บูดูแซ่บกันเลย
เนี่ยทอดไข่
หมูทอดบูดู
หมูทอดมาดู
หมู อืม
เคยไปทวน
อ๋อ
มันมีแนวใส่เหรอข้างๆ
ไส้สตอแน่ไส้บูดูแน่มันใช่ไหม
อืมใส่ ใส่ปลาแดกเนาะ
ต้มปลาเทปลาเด็ก
แกงอ่อมอ่ะ
หมดเลย
ถ่ายแรงมั่งถ่ายแรงมั่ง
หืม
แต่ก็จำได้เราอะ
<laughs> เดี๋ยวเมื่อคืนจำได้ไงวะ
ไปถามดูว่า ถูกคลิปไหน
น่าจะคลิปกินลาบกินอะไรนู่นเนี่ย
ลูกซื้อไปแสดงว่าเมียซื้อหวกใช่ไหม ไม่ไปหวกนี่ ตายกูคิดถึงปีนมาเดียวเว้ย
ยังมาแล้วอยู่เนาะมึงก็ได้
ไม่รู้ว่าคลิป
อยากหยอกไอ้แล้ว
คลิปเราเด็กร้านไหนอ่ะ
สืบไปสืบมานึกว่าบ้านคนคนบ้านเดียวกัน
ว่าจะไหนคำมอดคำมอดมาเป็นทหารเนี่ยทุกมื้อนี้ สอนร้องเพลงแล้ว <laughs> คำมอส <laughs> คำมอสน้องบักไอ้ไอ้ไอ้คำมอดป่ะ
ถ้าเรียกภาษาอังกฤษเรียกว่ามอส ภาษาเล่าคำมอด
มอด
อ๋อ อ๋อ
มอดหรือว่าปวก
หยวกมูชื่อได้ครับเด้อ
ปวกกับมอดเนี่ยอันเดียวกันปะ
เดี๋ยวมาเลี้ยงเดี๋ยวมันทุบผม เดี๋ยวมันนอนละเมอมาเลี้ยง อ่านี่เอิ้นกูคำหมดเลยนะ
โอ้ลูกชิ้นตาแซ่บจัง
เราละเมืองยางครับผักมันมีว่า
เปลี่ยนเปลี่ยนตัวใจ
เตะปั๊บเนาะ เตะปั๊บแล้วนอนลง
โอ้ยบ่เตะแล้ว บ่เตะละเหยียบเอาข้อเลย
หันใจบอกนี่เจ้านาวๆอยู่
ทำตานอนก็อยู่เนี่ย
เฮ้ยกูฝันไหลวันนี้
เกิดอะไรขึ้นน่ะไม่รู้เรื่องเลยวะ เอาว่างไหนดีแปลมิมบ่เนี่ยมึงเนี่ย
หืม
แปลมิมบ่เนี่ย
หางน้อยนะ
หืม
หางน้อยๆนะ
เดี๋ยว
นั่งมาหน่อยบ่
ทำไหน
ยวนอีกลังหนึ่งมันเอาได้ไหม
ฮะ
บึ้ง มันลังใหญ่ไหม
ต้นไม้
โอ้ ไม่ที่ว่าเห็นสามลังนะ
สูงมาล่ะ
ไอ้รังมันใหญ่แล้ว
เออ
น่าจะมี แต่ว่าต้นนี้มันเล็ก
ตั้งชอบเอาพึ่งพึ่งพึ่ง
สาธิตวิธีเอาพึ่งแบบ
ไอ้ทอปั๊บมันที่มันเอาไปเป้ากับโอ้โหเป็นว้าหมดนะ
ไม่ต้องฉีดยา
ก็ยันมีดตอดเนาะ
เสือควันยาที่ไปฮอดดิโอ้
ยันมันตอดเนาะ
เมายา
อืม ดาวันช่วยช่วยได้
คนเดียวเที่ยว
อยู่สองกรอบพร้อมกัน
เอาปืนออกมาก่อนนะ
อืม
สองม้วนพร้อมกันเนาะอย่าเย็น
ตั้งเข้ามาแล้ว ปืนติดรถไว้ก่อน
อืม ที่มาอีกแล้วนะฝน
ตั้งเข้ามาแล้ว
มึงล่ะไอ้
เอาปืนติดรถลงมาก่อนหรือว่าเอาไว้ก่อน
ฝนท่าตกอ่ะ
อืม
รถออกมาจากปืนก่อน
อืม
เออรถออกมาจากพื้นก่อน
ไอ้รถทำพี่ปิดไอ้นั่นแล้วกันปิดวิว
ไอ้กระเพราก็เบิดแล้วฟังสินะ
แซ่บบอกคุณจาแซ่บบ่ตั้งจะทำ
เสียบด้วยครับ
แซ่บหลาย
เนี่ยไล่สุดอีหลีวะว่าเลย
แล้วไทยดิ
อืม
เต็มเต็มเลยเหรอบอมไง
นี่เตรียมอพยพ
หมูบอมสุดเหรอ
แล้วหมูตั้งครับ
หมูตั้งสุดเท่ครับ
แล้วหมูมอสครับ
ยังไม่มีฉายา
ตั้งตั้งยายหมดด้วย สามสิงประสิงยายไป
อาจจะเป็นซี่สิง
มอด
เขาครับพี่เขา
ก็ได้
มอดจอดในโป่งครับ มอดจอดในโป่งครับ
มึงคิดได้ไงว่าสามสิงประสิงยายเนี่ย
เอา
ยายสะดุ้งอะไรกูว่านี่
เขายังมีปลาร้าอะไรนะ เออเจี๊ยบแห่งเดียนประเด็ก
อืมเจ็บแดนประแดก
อืมพวกเราก็ตามจริงเปิดจริงใจบ้าง
มา
ทหารโหดมันฮาครับ
เออดีปะ
พอเดี๋ยวมั้ง
เปิดรถกินลูกชิ้นนะ
อิ่มผัดกะเพราเหรอ
แม่น
มาม่า กินได้
เดี๋ยวจะใส่มา
อันนี้
ผัดกะเพราเลย
ม่าก่อน
ลูกศิษย์ไหม
อืม
เอาเราไปใส่มาม่า
กินลูกชิ้นเนี่ย
อืม
ต้มต้มลวกเส้นมาม่าใส่คือเลยแซ่บเป็นอะไร
แม่นอยู่
เนาะ ต้มเสร็จแล้วโทษมาเทมากินนะ
ต้มแล้วก็ซีมแซ่บๆเนาะ
อืม
เท่มากิน
อืม
โอ้ยเกือบออก
ขนาดเป็นทนายมันยังปานไหนมันก็ยังกินนะ เปรียบเป็นทนาย
เกือบเกือบออกแล้วนะ
กินที่เก่า โอเคนะครับขอจบการได้ทำมานี้กันครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
เห็ดกระเพราแซ่บๆเนาะ
อืม
กินครับนั่งกินอยู่เนี่ย
ซีมมึง
ไปเข้า
ท่านได้บอกอย่างนี้ยางออกมาข้างนอกก็ หอมแห้ง แสบไตแม่มันแท้
คือหมอว่ามันจะมาเต้นสวยๆกัน วอมบึ้ม
เบิ่งในท้องมีพุงเลยเราอยู่ทอดขาเรา ว้า กินแซ่บกินน้อยเนาะ
ก็ว่าตึกตีนี่ลีแล้วตั้งเนี่ยเอาจังหวะได้นะพี่
บ่เรากินแซ่บกินน้อยเลยเรากินแซ่บไหมคน
เอาจังหวะได้เลย
คือถ้าร่างกินแต่แซ่บนะไม่แซ่บนะ
มันบ่ไปใส่ด้วยเนาะ
อืม
มันวนอยู่หม่องเดียวนั่นน่ะ